มียานางแม่เป้ง
ยานางแม่เป้งหน่อไม้
บักบวบ
อันนี้บักบวบยอดบวบแล้วก็ผักอีตู่จ้ะ
กับอัน ไอ้ตูหัวให้มันสุกล่ะ หน่อไม้มันสุก
ขัวจนว่า
อันนี้ก็พอ
น้ำยานางจ้ะบัด
น้ำยานางเด้อ ผักอันอีตูเขาใส่ทีหลังเพราะว่ามัน
แม่น
มัน
พูนน่ะ
ใบไม้
ยังเหลืออีกเด้นี่
ใบไม้เขาก็บอก
หน่วยงามๆใหญ่ๆ
ผู้ได้มักเผ็ด ลูกโดด
เว้าผิดพี่น้องขออภัยจ้ะ
ไปมักเผ็ดอะลูกโดด จ้าแม่น้องไอจ้า วันนี้สิพาพี่น้องมา
ไป
สับหน่อไม้จ้ามาขอหน่อไม้
มาหน้าอาเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ มาขอหน่อไม้อั่นอยู่หน้าอาน้องสาวพ่อจ้ะ
เราว่ามาสับเอาเลยไปนะเราบ่มานำเด้พี่น้อง
เราบ่มานำ
เราบ่มานำ
บอกว่าจับเอาโลดพะนะ
สุอยากได้นอได้สับเอาโลดบ่นะ
อัน แม่อันสมชาแนลจ้ะ
อืม สมกันแนวเป็นจังไดเนาะ
น้องกัน น้อง นี่ นอแหลกแหกหมานเลยพี่น้อง
เราให้อยู่เด้ล่ะ
นอบักใหญ่
อืมพูดอ่ะพี่น้องนอบักใหญ่เฮาสิเอาจักนอเนาะ
เอาพ่อแกงพุ่นละ เอาพ่อแกงเหลือเฮาก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มพร้อม
บ่ เอาพี่น้อง แม่น้องให้เหยียบน้ำ
เดี๋ยวแม่น้องไผจับ
ให้น้องไปสับ ได้แล้วพี่น้องขาวจั๊วะเลย
ได้นอนนึงแล้วจ้ะ
ในนอหนึ่งแล้ว เอาเดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกเอานอนี่น้ำติ
นี่เด้
เอานอนี่นี่ติ
บ่เอาบ่
จักแล้วอยากเอาตัว เอาได้เกา หาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เอาพี่นอหนึ่งอย่าจิตมาเอานั่นนั่นนองามคักเอา
เอาป้องได้ละบัด
เข้ามาเข้ามา เอาป้องได้กันมีแต่หนามพี่น้องแต่สมว่ามาสับหน่อไม้เนาะ บูน้ำเดียว ได้ไป โอ้สองนอแล้วน้อง พ่อแจงไป
พี่น้อง พอแล้วพี่ ไปบักหลาย
ไปกันเฮ้าไป
สี่หาน้องไป
ไปไปเอายานั่งน้ำเหล้าอีกดิ
ไปพี่น้องไปเอายานางพร้อม
เอายานั่งพร้อมไป พ่อแจงแล้วพี่ พี่น้อง มาเจ็บบักบวบไปแจงใส่หน่อไม้ดิพี่น้องเบิ่งหั่น
ได้หน่อไม้แล้ว
ได้หน่อไม้แล้ว ได้หน่อไม้แล้วเดี๋ยวบักบวบโอ้
อึ๊บ พี่น้อง
พี่น้อง กล่องกระโดดน้ำผู้ถือกล่องกระโดดน้ำก้นเอา โอ้อันนี้อ่อนเลยจิต
เงินอ่อนนี่ละ
อืมได้ละ
จังแกงแซ่บ
โอ้นั่นนั่น
ทางพี่ก็มี
เนี่ยน้อยนึงน้อยๆเนี่ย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 อ่อนๆอยู่เนี่ยนั่นเห็นบ่พี่น้องนั่นอืม
ใส่ โอ้ยเชียมคือเหี่ยว
มาเหี่ยวก็เอาเชี่ยมันเหี่ยวล่ะ นี่นี่ในใน พี่น้องเห็นบ่พุ่นอยู่ในในเนี่ยจิต
เอายอดมันไปใส่น้ำจักหน่อย
อันอยู่ในในพุ่นเห็นบ่ พี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องไอ้เก็บเอาจะเข้าเกินแม่ไฟบ่เห็น
เบิ่งงัวนี่จ้ะ
พอแล้วพี่น้องไปเก็บไปตู้ต่อบัดนี้
ไปไปเก็บไปตู้
มีตู้พี่น้อง
ผักอีตูจ้ะ นี่ผักแป้นกำลังงามอีก
เดี๋ยวเราปาดไปคั่น
แม่น้องไผ่สิเอาไปคั่นอีกอยู่
ข้าวโพดอันไอ้ปัญญาเตีอันแม่น้องไฟเนี่ยปานงามแล้ว
แม่น นี่แหละข้าวโพดไอ้ปัญญา
สิสิได้กินแล้วพี่น้อง
เหลืออีกสองซองบ่ทันเอามาปลูก
ให้ฝนมาก่อนจังมาปลูกไหม
สิปลูกเป็นหนเป็นหนไว้จ้ะ
อืม อ่ะ พอแล้วล่ะไป ไปแกงมันนี่
ป้าบัดนี้ นี่จ้ะ
ได้หยังแน่ล่ะแม่น้องไฟ
ได้วัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้ว
มียานาง
ยานางแม่เป้ง
แม่เป้ง
หน่อไม้ พริก
พริก
หยวกจ้ะ <laughs> เก็บมาแต่หน้าอาเพิ่นเด้
บักบวบ
อันนี้บักบวบยอดบวบแล้วก็ผักอีตูจ้ะ
กับอัน ไอ้ตูครบเชียงแล้ว
เดี๋ยวแม่น้องไป ฝานหน่อไม้ก็จะบัดนี้
อย่าให้แม่น้องไอ้ซอยกันกันเด้อพี่น้อง
ฝานหน่อไม้ขัวเอาจ้ะ
เดี๋ยว
บ่ต้ม
ซอยกันก่อนเดี๋ยวพี่น้องจัง
แม่น้องไอ้ฝานหน่อไม้จ้ะ
ปานเลยจังน้อยกันพี่น้อง
ฝานแล้วเราก็สิคั่ว
ปานเลยจังหัวจ้ะ
คั่ว ใส่น้ำบ่หลายให้น้ำแห้งๆแล้วเราก็แกงเลยจ้ะ
อันต้มมันจืด พี่น้อง
พญรุ่นขอขันรายการพ่อแม่พี่น้องจะข้าวกันเด้อครับ นี่ครับปลาร้าบองสุกพอหน่อยซอยเดิมปลาแดกนัวๆสมุนไพรเน้นๆบ่มีกินข้าวไร้สารกันบูดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพียงกระปุกละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นครับ สนใจสินค้า add ไลน์ แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสามมีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้อง ฝากอุดหนุนซอยพอดองนี่เด้อพี่น้อง พ่อน้อยซอยเดิม
คนดังมาแล้วจ้ะ
อ่าสวัสดีจ้า น้องไฟแม่น้องไฟแจงหน่อไม้
อันแม่น้องไผที่ดังติดบ่ปูอันล่มคักล่มแน่
มันล่มหมด ล่มติดแล้วมัน
ประตูมาดังไฟให้จ้ะ
ติดแล้วพี่น้องบัดนี้แม่น้องไฟแจง
หวานแล้วแล้วจ้ะ วันนี้เฮาสิขัวเอิ้นขัวเนาะ
ไว้สิขัวจ้ะ ขัว
บ่ต้องใส่น้ำหลาย
ขัวให้มันแห้ง หยอดน้ำลงไปจ้ะ ขัวให้มันสุกล่ะ หน่อไม้มันสุก
ขัวจนว่า
อันนี้ก็
ใส่อีกจักหน่อยนะเพียง
เอาหมดไปกัน
แม่นใส่หมดเลย
<laughs> นั่น
มื้อนี้สิแม่น้องไอโชว์ฝีมือเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้
แม่น้องไอ้สิแกงหน่อไม้สู่กินเด้อพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บนะมาเบิ่งมื้อนี้
แม่น้องไผสิเป็นตากล้อง
<laughs> สิว่าแม่น้องไอ้บ่แกงจักเที่ยเลย
บรรยากาศอยู่สวนเด้อจ้ะสวนนั่นอินทผลัม ตอนบ่ายๆเที่ยงๆประมาณเที่ยงเนี่ยจ้ะ
คั่วอินทผลัมเด้อพี่น้อง <laughs> คั่วอินทผลัมเด้อจ้ะ
เดี๋ยวให้แม่น้องไอขัวกันจ้ะ แม่น้องไอยองยานางเด้อจ้ะ
เดี๋ยวน้ำยานางจักหน่อยกันพี่น้องน้ำโคกๆ
ยองยองยานางไว้ หม้อหน่อไม้เฮาก็ค้างไว้หั่นจ้ะ
คั่วไป <laughs> ทั้งคั่วทั้งยองจั่งซั้นไฟสิมอดก่อนพี่น้องต้องเฮ็ด ไปพร้อมกัน
ยองยานางไว้ก่อนจ้ะ ตำข้าวเบียร์จ้ะ
เดี๋ยว แม่น้องไอ้ตำพริกใส่ก่อนเพราะว่ามันสิบ่แหลก มาตำพริกเลย พริกแหลกแล้วพี่น้อง เขาเขามาเนาะเพิ่นเรียนว่ามันมาเขามาเขาก็เอาข้าวสารมาไว้จ้ะ
เขามาจ้ะ
ตอนนี้ก็พอแล้วที่น้ำมันสิข้นโพด ทำใส่กันกับพริกจ้ะ
สามทหารเสือมา
เอา อย่ามาบุญกัน
เออย่านแม่เอาไป
พี่น้อง แหลกแล้วพี่น้อง
เสียอยู่อยู่
เอาเบียร์
อย่าเสียดื้อเด้อ
ละลาย ละลายน้ำมัน
พอบ่อยู่พี่น้องพอรุ่นบ่อยู่
ละลายน้ำยานางไว้จ้ะ
อย่านั่งจ้ะ
มาพี่มาพี่พอบ่อยู่มาพี่
แต่ว่าหน่อไม้เราคั่วบ่ทันได้
ขัวอยู่ขัวให้มันแห้งก่อนจ้ะ
แห้งอยู่
พอบ่อยู่พอบ่อยู่นั่งลงนั่งลง
ขัวให้มันแห้งๆมันสิได้หอม มันมันแห้งหน่อไม้มันสิหอมจ้ะ
เตรียมเตรียม เตรียมน้ำยานางไว้ก่อนจ้ะ
เตรียมเครื่องเตรียมน้ำยานาง
หน่อไม้สุกเราก็สิได้เอาน้ำลงในหม้อเลย
นั่งลงเฮ็ดหยังนั่งลงไป
แห้งแล้วพี่น้อง แม่น้องไอเสียมาลงมาปรุงจ้ะมันแห้งแล้ว
ใส่น้ำยานางจ้ะบัดนี้
น้ำยานางเลยจ้ะ เดี๋ยวกัน
เราสิปรุงเรียบร้อยก่อนจ้ะจั่งสิเอาค้าง ชูรสจ้ะ
ชูรสจ้ะ มือ <laughs> พูดพูดนั่น เกลือจ้ะเกลือ อ่ะปลาแดกจ้ะ
ปลาแดกแซ่บเราจ้ะ
ปลาแดกเสียบปลาร้านัว
ของพ่อดาวบ้านดอนเด้อพี่น้อง
จ้ะ ใส่หลายๆจักหน่อยสีนัวๆพี่น้อง อ่ะครบแล้วเดี๋ยวข้างให้จังเอาอันนั้นผักใส่ปอบก่อนเนาะ
ผักใส่เลยเพราะว่า
อืมผักใส่ก่อน
ลูกโดด
ลูกโดดจ้ะ ผักอันอีตูเขาใส่ทีหลังเพราะว่ามัน
แม่น
มันนั่น
นี่ที่เด็ดเราหมานคักหมานแน่พี่น้อง
ที่เด็ดพี่น้อง อืมพูด
พูนน่ะ
ใบใหม่
ยังเหลืออีกเด้นี่
ใบใหม่เขาก็บอกหมด
แม่น้องไผแบ่งไว้
พี่น้อง เห็นแล้วข้างมาเลย
ไปข้างบัดนี้ เอา คนคุมไฟเราก็
ดึงไฟกันพี่น้อง
ข้าวเดียวเร่งเลย
หมอเดือดก็เลยกินเลยนี่
หม้อกำลังเดือดจ้ะ พอซิมไป
เดี๋ยวลองๆนะไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวซิมบ่ได้ติตอนนี้
หน่อย สิ่งอะไรอยู่เดียวให้มันสุกๆหน่อย
เดี๋ยวรอก่อนเด้อพี่น้อง ได้เวลาซิมแล้วจ้ะ
สุกแล้วพี่น้อง
อ่ะซิมมึงนะ
เป็นไงเนาะแซ่บก็แม่น้องไปวะเนาะ
เอาลองเบิ่ง เอาปรุงจนว่ามันแซ่บพู้นล่ะ
ลูกศิษย์แม่น้องไปไหมพี่น้อง
แซ่บไป
ต้องเสียบใส่ปลาแดกจังเลย
เอาเติมไป
ใส่ปลาแดกน้อย
ขาดหยังก็เติม
เติมจ้ะ
ปลาแดกแซ่บจ้ะ
ปลาแดกเสียบปลาร้านัวจ้ะคั่ว
ใส่ลงไป
ไปน้อยมันนี่ก็เสียบแล้ว
วันนี้เราก็ใส่ผักอีตู่ตั่ว
เดี๋ยว
คันแซ่บแล้ว
สุดท้าย
ขาดบ่ได้คือผักอีตู่หอมห่วยห่วย ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่ผักอั่น
นี่เลย
ขาผักชะอมนำ แต่ว่า
มื้อนี้เฮามาสวนค้าขายในบ้านจ้ะ
ผักขาอยู่ในบ้านกับอยู่ อั่น นาประตู บ่ได้เก็บมาจ้ะ
แซ่บ
เอาแซ่บแล้วเราก็ผักอีตู่ยุบก็ปรุงได้เลย ปรุงเลยบ่ พอดี เอาพี่น้อง
แซ่บตัวพี่น้อง
อุ้ย แม่น้องไก่ว่าแซ่บแล้ว
แซ่บตัว
ปรุงเลยบัดนี้เรา
พี่น้องลูกศิษย์แม่น้องไป
โอ้ย <laughs>
ตั้งต้องเป็นบ่
มากินนำกันเด้อจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่แม่เป้ง
เอาใส่ถาดนี่เปียง
ใส่ใส่เลยน้องมาเด้อบัดนี้
พี่น้อง
แกงหน่อไม้ใส่แม่เป้ง
มาใหม่ ลูกโดดพี่น้อง
ผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ลูกโดดก็มีหน่วยงามงามใหญ่ใหญ่
ผู้ใดมักเผ็ด <laughs> ลูกโดด
เว้าผิดพี่น้องขออภัยจ้ะ
ไปมักเผ็ดอันลูกโดดก็มีพี่น้องตั้งแม่ปิดแซ่บแซ่บ
แม่เป้งก็มีเด้อพี่น้อง มีตู้หยิบคนล้วนก็มีจ้ะ
เด้อพี่น้องแฟนคลับสุหมองสุบอนล่ะพอใหญ่รุ่นกับบ่าวปุ้ยกับแม่อำสินบ่อยู่พากันพ้อปลาไหลเลยไป แท่งปลาไหลอยู่จ้ะ
ทางนั้นสายปลาไหล
ผู้มักปลาไหลก็ไปกินน้ำแม่มากินเด้อพี่น้อง ผู้มากินปลาไหลก็มากินน้ำเบียร์
แซ่บเบิ่งกาแฟนอน
แก้วแมงดา
กาแฟนอน ได้หัวหมุนนั่นไหม้พอดีพอดี
แบบแม่เปลี่ยนมัน
มาเด้อพี่น้อง
อืมพอพัก มันกับแจ่ว
มันแม่นฝนตกมาสิหลายอยู่เนาะหน่อไม้ แปลหน้าใครคุณเด็กอ่ะ หน่อไม้ เทิงหน่อไม้เทิงยานาง
อันเด้อ ผมจะแนวอันเด้อ
หน้าสมจะแนว ไอ้ปอ มาอยู่ สับปะรดประสันไปสองคน
สมัยก่อนก็ไปกินแตะกอนนั่นแหละค่ะ
ถ้ากินมันนี่พอไปซับไม่กิน
หน่อไม้อิหยังก็พอ
ประจำ ไป
หน่อไม้บ้าน
ตะเกาตะแกบ ปูปลูกไว้ปลาคาปลูกไว้
<laughs> บ่พอปลูกบ่นะ อยากกินหน่อไม้ส้มก็ไปเอาหั่นก็จ้ะ
แบ่งหน้ากัน ได้ผู้ละหมอง เป็นใส่บักบวบแซ่บ
เรื่องบวบเรื่องนี้ เข้ากันครับ
เขาไปไปกระโดดมากกว่า
ฝนบ่ตกมื้ออื่นบ่ ได้น้ำ
ต้มผักนะ ต้มแรงเลยเนาะ แต่แบบมันก็หอมก็เย็นๆอยู่ เดินมาหมด
คลิปนี้ก็ขอบคุณกำลังใจเด้อพี่น้อง มากินน้อยแกงหน่อไม้นำกันมื้อนี้แซ่บจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า สวัสดีจ้า
จ้า
อยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้อง เพื่อนขับสมองทุกคนนั่นล่ะ